หามุมสงบในการภาวนาบ้างแต่ละวันแต่ละวันสามสิบนาทีชั่วโมงชั่วโมงนั่งสงบจิตสงบใจบ้างจากที่เราเจริญสติดูจิตดูใจแล้วนะก็ต้องทำสมาธิบ้างทำสมาธิ อย่างที่เคยบอกพอเวลาหลับตาลงไปแล้วเนี่ยมันมากด้วยความคิดที่ตัวจิตเนี่ยคิดมากวุ่นวายไปหมดให้จำไว้ว่านั่นคือหน้าที่ของจิตมันเป็นผู้คิดมันจะคิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็ช่างไม่สนมันเป็นแค่จิตทำหน้าที่ของมันเพราะธรรมชาติของมันเป็นนักคิดอยู่แล้วมันชอบคิดธรรมชาติของจิตมันต้องคิดแต่เราเพียงรู้ว่านั่นคือหน้าที่ของมันมันทำหน้าที่มันได้ถูกต้องแล้วเพียงแต่เราไม่ต้องไปสนใจมันมันจะคิดเรื่องอะไรก็รู้มันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมารู้มันเป็นจิตมันยังคิดนะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นพอเราไม่สนใจเรามาสนใจลมหายใจเข้าออกอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้อยู่กับลมในขณะที่รู้ลมความคิดเข้ามาแทรกให้รู้ทันทีว่าธรรมดามันจะคิดบ้างมันจะคิดบ้างแหละมันเป็นจิตเราไม่สนสนลมอย่างเดียวลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมมันไม่มีรูปร่างจิตมันก็ไม่มีตัวไม่มีตนลมก็ไม่มีตัวไม่มีตนมีแต่รู้กับลมหายใจเข้าหายใจออกเอาจนทั้งว่ารู้กับลมนั้นมันรวมตัวเข้าหากันนั้นเราก็พบกับความว่างว่างจากตัวตนมีความว่างความสงบสุดท้ายมาลมหายไปเหลือแต่รู้นี่ว่าจิตสงบนี่เรียกว่าการเก็บขุมพลังของจิตเนี่ยเมื่อรู้อย่างนี้กำลังของจิตมันมีมันก็จะเป็นตัวสนับสนุนสติหรือเรียกว่าอาหารของสตินัตติสันติปรมังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีถ้าเราไม่มีกำลังของจิตจะมานั่งคิดมันก็ ไม่เป็นความจริง มีแต่สัญญาความคิดความปรุงแต่งเหตุฉะนั้นแล้วเราดูจิตใจของเราเนี่ยว่าวันหนึ่งหามุมสงบสงบจิตบ้าง นะอยู่ก็รู้รู้ทำสมาธิบ้างเถอะสามสิบนาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีชมรวมจิตใจของตนพอเรารู้จักกิริยาการของจิตเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอันนี้เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้มีประโยชน์อันนี้ไม่มีประโยชน์อย่างความคิดต่างๆมันก็แค่คิดเฉยๆไม่มีรูปร่างพอไม่สนใจมันนะมันก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ขึ้นมาไม่สนใจเปลี่ยนเรื่องใหม่ขึ้นมาธรรมชาติของจิตเป็นนักคิดธรรมชาติของใจคือสติเป็นนักรู้พูดง่ายๆว่ามันจะรู้อะไรขึ้นมาให้รู้จักมันนั่นธรรมชาติของดีบ้างชั่วบ้างสุขบ้างทุกข์อดีตบ้างอนาคตบ้างปัจจุบันบ้างรู้ทันมันมีความรู้เท่าทันมันมีความรู้เท่าทันแล้วก็ไม่ คำว่ารู้เท่าทันนี่นั่นคือธรรมชาติของจิตมันต้องคิดบ้างแหละเอามันจะคิดให้มันคิดไปมันจะคิดอะไรให้มันคิดไปแต่เราไม่สนใจเราจะอยู่กับลมหายใจเข้าในขณะนั้นเราจะเจริญสมถะหรือความสงบอย่าเพิ่งพิจารณาอะไรเรียกว่าเก็บกำลังของจิตวันวันหนึ่งนี่ต้องหล่อเลี้ยงจิตใจโดยสมถะโดยการเจริญสมาธิเนี่ยพอเรากำหนดได้บ้างสามสิบนาทีชั่วโมงสิบห้านาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงตามแต่ที่เราจะสามารถทำได้ไม่นั่งขัดสมาธิไม่นั่งพับเพียบก็นั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งหย่อนขาก็ได้ว่าแต่กำหนดจิตให้เกิดความสงบเรียกว่าดูจิตดูใจตัวเองบ้างจนทั้งว่าเอารู้สึกพอแล้วถอนออกมาหรือไม่พอ อยู่จนทั้งมันถอนออกมาเองนั้นเมื่อลืมตาทำกิจวัตรหรือทำกิจกรรมอะไรประจำวันเราก็จะมีสติอันมั่นคง ในการระลึกรู้พร้อมเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ฝึกมามากพอควรมันก็จะบอกสอนจิตใจของเราให้ทราบบอกสอนจิตใจของเราให้ทราบตามความจริงอย่าบอกสอนจิตใจของเรามีความรู้มีความเข้าใจมีความเท่าทันเจริญสติ เจริญสมาธิมันจะเป็นกำลังหนุนสติปัญญาของเรา เรื่องศีลเราก็รู้กันแล้วเนี่ยเมื่อมีกำลังแล้วทีนี้จะพิจารณาอะไรต่างๆมันเข้าใจหมดมันรู้แก่ใจหมด เบื่อหน่ายก็เบื่อหน่ายจริงๆไม่ใช่แค่ผ่อนเบา คลายความหลงลงไปจริงๆนี่ว่าเรื่องสำคัญไม่ใช่ว่าจะใช้ปัญญาอย่างเดียวหรือใช้การคิดอย่างเดียว บางทีคิดไปอย่างเดียวนี่กำลังของจิตเราไม่มีมันเลยกลายเป็นการปรุงแต่งเรียกว่าเป็นธรรมปรุงแต่งไปเสียมันไม่เป็นปัจจุบันจิตหรือแม้จะรู้ตามอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่มันไม่พอที่จะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายได้นั้นกิเลสมันก็ไม่ขาดสะบั้นออกไปจากจิตใจของเราฟังแต่ว่าศีลสมาธิปัญญาศีลเป็นบาทสมาธิเป็นผลสมาธิเป็นบาทปัญญาเป็นผลปัญญาเป็นบาทวิมุตติเป็นผลเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา นั้นศึกษาพิจารณาอยู่ภายในจิตใจของเราทำความเพียรแบบไม่ย่อหย่อนนะเวลาหามุมนั่งสงบแล้วทีนี้ทำจนทั้งว่ามันเกิดความสงบขึ้นมาเอาเวลานี้สามสิบนาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีเราจะทำความสงบแบบเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะคิดอะไรเราจะไม่ตามไปเด็ดขาดให้จำว่านั่นคือธรรมชาติของจิตมันจะคิดอะไรแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรา จิตมันก็คิดบ้างแหละเพราะนั่นคือธรรมชาติของมัน เราก็อยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือพุทโธขณะที่ดูลมหายใจเข้าหรือพุทโธความคิดแทรกเข้ามาก็รู้อยู่แล้วว่านั่นคือจิตไม่สนใจ สนใจพุทโธหรือสนใจลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งว่าพุทโธกับจิตมันรวมตัวเข้าหากันหรือเรียกว่ามันไม่บริกรรมพุทโธถ้าจะจับลมหายใจก็เอาจนทั้งว่ารู้กับลมมันรวมตัวเข้าจากนั้นลมมันละเอียดลงไปละเอียดลงจนทั้งลมหายใจมันหายไปมีแต่รู้อย่างเดียวนั่นเรียกว่าจิตของเราสงบสงบเป็นสมาธิก็อยู่กันรู้ รู้รู้รู้นี่เรียกอย่างหนึ่งว่าถีติจิตหรือมหาภูตรูปนี่เรียกว่าถีติภูตังถีติภูตังจิตเดิมเนี่ยถีติญาณังเมื่อสงบแล้วมันเกิดญาณรู้คือความรู้ตามจริงว่างั้นเถอะรู้ตามจริงเรียกว่าอะไรเรียกว่ารู้ตามรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งมวลปรากฏขึ้นนั้นเป็นนิจจังทุกขังอนัตตาทุกการสัมผัสถูกต้องมันไม่เที่ยงดีก็ไม่เที่ยงไม่ดีก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงมีความไม่เที่ยงมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นวิถีนาทีธรรมชาติของมันเป็นไปอย่างนั้นแต่นี่คือธรรมชาติของจิต ธรรมชาติของจิตมันจะไม่เคยหยุดนิ่งมันวิ่งพล่านอยู่ด้วยความคิดความปรุงแต่งตลอดเวลาเวลาแต่จงดูใจของตนเองรักษาใจตนเองดูใจตนเองสำรวมอยู่ในใจตนเองเนี่ยสังเกตเห็นนะทีนี้เมื่อเรามีกำลังทางจิตมากเพียงพอนะ จะพิจารณาอะไรต่างๆทุกขณะจิตนี่เป็นอาจเป็นธรรมไปหมดมันจะมีความรู้ความเห็นขึ้นมาตามหลักความเป็นจริงนะนั่นในวันธรรมชาติเห็นไปตามจริงของธรรมชาติตามวิถีตามธรรมชาติตามหน้าที่ตามวาระดูจิตดูใจตนเองเนี่ยนี่นะว่าเราก็สามารถดูได้ว่าต้องกำหนดอย่างนี้มันถึงจะสงบพอเราจะทำวันไหนวันไหนมันก็สงบมันจิตมันก็รวมตัวลงได้แถวแนวทางอันเดิมที่เราปฏิบัติมาจะสามจะต้องการที่จะกำหนดความสงบตอนไหนก็ทำได้พอรู้จักวิธีถ้าเรารู้ว่าโอ้นี่จิตมันอ่อนกำลังต้องนั่งสมาธิต้องทำความสงบปรากฏขึ้นเราสังเกตดูภายในจิตใจของเราอ๋อนี่จิตมันอ่อนกำลังต้องหามุมสงบย้อนเข้าหาจิตคือการเจริญสมาธิจิตเป็นกำลังนี่สำคัญมากถ้าเราขาดสมาธิเสร็จแล้วมุ่งอัตปัญญาในการพิจารณาแล้ว กำลังของจิตมันไม่เพียงพอมันกลายเป็นสังขารธรรมปรุงมันจึงไม่สามารถที่จะถอดถอนกิเลสได้แต่ถ้ากำลังมากเพียงพอแล้วไม่ว่าพิจารณาได้ตลอดเวลาแต่ถึงกระนั้นเนี่ยว่าวันวันหนึ่งต้องหามุมสงบเนี่ยว่ามุมพักจิตพักใจกับตนเองนี่เป็นกำลังเป็นลวดลายของนักภาวนาเป็นลวดลายของนักเป็นสัญลักษณ์ของผู้บวชผู้ปรารถนาหลุดพ้นเรา เหมือนกับร่างกายของเราก็ต้องการอาหารต้องการน้ำต้องการยารักษาโรคบรรเทาทุกขเวทนาต่างๆเพื่อให้ร่างกายได้รับสุขภาพดีเพื่อให้ร่างกายได้รับสุขภาพที่ดีมีเรี่ยวแรงมีกำลังมีเรี่ยวแรงมีกำลังจิตก็เหมือนกัน นี่ก็อาศัยศีลสมาธิเป็นกำลังที่จะสามารถหนุนปัญญาให้ปรากฏขึ้นได้เน้นกำลังของจิตก็คือความสงบ ศีลสมาธิที่ศีลอบรมไว้ดีแล้วจะมีอานิสงส์มากมีคุณมากมีอานิสงส์มากคำว่าอานิสงส์มากก็คือทำให้จิตใจมีความรู้ตามจริงว่าธรรมชาติของร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายคือรู้จริง ธรรมชาติของจิตอารมณ์การสมัยต้องมีความแปรผันเป็นเป็นตลอดเวลาในการรู้เท่าทันกายรู้เท่าทันจิตเนี่ยเรียกว่าการเข้าถึงธรรมผู้รู้จักธรรมเห็นธรรมเข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรมบรรลุธรรมอ๋อธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนก็อยากให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งตามแบบฉบับของความความยึดมั่นสำคัญหมายซึ่งมันจะไม่เป็นไปตามความต้องการของผู้ใดนี่เราก็สามารถถอนสมุทัยคือสมุติภายในจิตให้หมดลงไปได้ด้วยกำลังของสมถะที่หนุนปัญญา มองเห็นอะไรต่างๆนี่รู้แก่ใจรู้แก่ใจรู้แก่ใจไปหมดสุดท้ายมันก็มาเห็นตัวใจว่าผู้ดำริแห่งความหมายสำคัญเรียกว่าตัณหาคือสมุทัยคือจิตจิตนี่เองเป็นผู้ดำริขึ้นมาใจเอง นี่นะว่าสิ่งต่างๆนี้เราต้องทำเองครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นแต่ผู้ชี้แนวทางเท่านั้นบอกอุบายให้เพิ่มเติมเท่านั้นแต่การปฏิบัติทางจิตของเราต้องเป็นหน้าที่ของเราของใครของเราเองซึ่งมันทำแทนไม่ได้ถ้าได้ยินแล้วไม่ไปปฏิบัติมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาสุดท้ายมาเราก็จมอยู่ในห่วงของอารมณ์ห่วงของอำนาจตัณหาคือสมุทัยเหมือนอย่างก็หาที่พึ่งภายในจิตในใจไม่ได้ไม่มีธรรมอันเป็นวิหารเป็นที่อยู่ที่พักที่อาศัยของจิตวิหารธรรมของนักปฏิบัติก็คือความว่าง ว่างจากตัวตนว่างจากบุคคลว่างจากตัวตนว่างจากของของตนเพราะไม่สมมติอะไรขึ้นมาอันนี้เกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งนิพพานะสัจจกิริยา สัจจกิริยา เรียกว่าการทำความรู้แจ้งให้ปรากฏขึ้นเอตัมมังครมุตตมังในการทำนิพพานให้แจ้งด้วยการทำความรู้แจ้งประจักษ์ชัดดิ่งลงสู่อนัตตาตัวตนของเราไม่มีอยู่จริงเป็นอนัตตาไปหมดงั้นไม่สมควรที่จะสำคัญมั่นหมาย อันนี้เหนื่อยนะ